สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับ KungChae นะคะ คุณจะลัคนาราศีตุลสามารถรับฟังคลิปนี้ได้ เรามาอัปเดตดวงชะตาเดือนสิงหาคมนี้กันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรให้ไพ่ช่วยทำนายกันนะคะ สำหรับชาวราศีตุลในช่วงเดือนนี้นะคะอือ ช่วงเดือนนี้ชาวราศีตุลยังเหนื่อยหน่อยเนาะกับปัญหาจุกจิกนะคะ ที่ยังเข้ามา ค่ะยังคงแบกสิบไม้เนาะเหมือนกับว่าชาวราศีตุลช่วงนี้งานยังคง มีเรื่องให้หนักใจเนาะหรือความรับผิดชอบยังค่อนข้างเยอะค่อนข้างจะสร้างความเหน็ดเหนื่อยนะให้กับชาวราศีตุลมากอยู่เหมือนกันนะคะในช่วงนี้นะใครที่รอ offer อยู่นะคะในเรื่องของการงานเดี๋ยวจะมีเข้ามาแล้วว้าวงานใหม่นะคะ Page of Wands เข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นใครนะคะที่กำลังรอฟังผลรอฟังข่าวรองานใหม่อยู่เดี๋ยวคุณจะมีงานที่ดีมากๆเลยนะคะเข้ามาด้วยนะเพราะว่าเป็นหนึ่งไม้แล้วก็ The Sun นะคะเพราะฉะนั้นโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ของคุณดูปังมากนะใครที่รองานใหม่จะได้รับงานที่ดีมากๆเลยนะคะอ่าแต่ว่าการติดต่อหรือว่าช่องทางนะคะที่มาในเรื่องของการงานยังเหมือนกับว่ายังมีอาจจะมี condition อะไรที่ทำให้กังวลใจอยู่นิดนึงเหมือนกันนะคะอาจจะแบบเออดีในเรื่องนึงแต่ว่าก็ยังมีผลลบอยู่เหมือนกันในอีกด้านหนึ่งเช่นกันนะเพราะฉะนั้น หรือใครที่อยากจะหางานใหม่คุณอาจจะใช้บุคคลที่สามที่ช่วยนะคะให้ได้มาซึ่งงานใหม่ก็ได้อ่าอ่าเป็นลักษณะคนที่นะคะ เป็นไม้หรือคนที่เป็นเพศเดียวกันนะคะก็สามารถที่เหมือนกับจะ offer หรือว่าเออบอกต่อหรือชี้ช่องทางเกี่ยวกับงานใหม่ดีๆให้กับคุณได้เหมือนกันนะคะเรื่องการเปลี่ยนแปลงเด่นชัดมากจริงๆนะชาวราศีตุลจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานเกิดขึ้นซึ่งนะคะก็มองว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆรายได้ผลตอบแทนดีจริงนะแปดเหรียญและ The Sun เข้ามาการันตีเรื่องของความปังในเรื่องของงานใหม่ที่จะเข้ามาดูว่ามั่นคงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นยังไงซะนะคะในช่วงเดือนนี้นะคุณจะได้รับนะคะ offer หรือว่ามีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานเข้ามาแล้วล่ะนะคะดูโอเคมากๆเลยยินดีด้วยนะคะถ้าใครที่รอนะคะโอกาสทางนี้อยู่หรืออาจจะเป็นใครที่มี ช่องทางลู่ทางที่จะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆก็ดูปังหรือดูโอเคมากๆด้วยการคุยการติดต่ออะไรก็เป็นไพ่ปลดล็อกนะเพราะฉะนั้น คุยติดต่ออะไรอ่ะมันเคลียร์นะคะมันผ่านอ่ามันปลดล็อกหมายถึงคุณจะ คุยแล้วก็สำเร็จนะคะไม่ติดปัญหาใดๆนั่นเองในเรื่องของการงานอืมปัญหาก่อนนิดนึงเนาะอาจจะมีอุปสรรค ปัดแข้งปัดขานะคะเข้ามาให้คุณต้องจัดการแก้ไขนะคะกับมันจริงๆก็ระวังได้แหละถ้าคุณเหมือนกับ save ตัวเองหน่อยนะคะจากงานที่เข้ามาเยอะๆหรือความรับผิดชอบเยอะๆมันอาจจะทำให้ติดขัดหรือมีปัญหาเกิดขึ้นเราก็ระวังมากขึ้นเท่านั้นเองเนาะส่วนเรื่องของการเงินค่ะเห็นว่าเงินเข้าอยู่นะยังมีเงินเข้าพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่เข้ามาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะอ่าเป็นไพ่พารุสีคุณจะต้องมีสติมากๆในการ ทำรายรับรายจ่ายเนาะมีเงินเข้ามาเท่าไหร่ออกเท่าไหร่นะมีค่าใช้จ่ายไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะก็จะทำให้เรา control ในเรื่องของการเงินได้ดีเนี่ยเป็นไพ่กอดเงินไว้ด้วยเพราะฉะนั้นจะจ่ายแต่ละสิ่งแต่ละอย่างก็คิดดีๆก่อนเท่านั้นเองนะคุณนะคะ เด่นเรื่องคน support มากเรื่องการเงินนะคนที่นะคะ support หรือช่วยเหลือในเรื่องของการเงินคุณได้นะคะเป็นคนไกลนะคนไกลหรืออาจเป็นคนในครอบครัวหรือคนรักนะคะหรืออาจไม่ใช่เขาเป็นคนไกลนะคะที่เขาจะคอย support ช่วยเหลือลักษณะเขาอาจเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะโตกว่าใจดีนะคะสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้เพราะตัวคุณในช่วงเดือนนี้แอบแบบภาระค่าใช้จ่ายเยอะมากเหมือนกันนะมีเกณฑ์อาจจะแบบเสียทรัพย์เสียเงินไปกับเรื่องต่างๆหรือเรื่องเกี่ยวกับบุคคลที่สามก็เป็นได้นะใครที่จะเดินทางก็อ่ะมีเกณฑ์ที่จะเดินทางในช่วงนี้แล้วเรื่องของโชคลาภค่ะโชคลาภของคุณ โชคลาภของคุณอาจมาจากคนธาตุน้ำหรือคนในครอบครัวนะคะคนธาตุน้ำก็มีนกรกฎพิจิกนะคะหรือคนในครอบครัวของคุณที่เป็นเพศหญิงก็ได้เขาอาจให้โชคกับคุณนะอืมอาจให้โชคเป็นสิ่งของได้หรือถ้าคุณอยากได้อะไรอ่ะคุณสามารถขอหรือว่าบอกชาวธาตุน้ำได้นะคะเขาอาจจะให้โชคคุณเป็นสิ่งของได้หรือคุณอาจจะใช้ตัวเลขเกี่ยวกับเขาเพื่อจะเสี่ยงโชคให้ได้โชคเข้ามานั่นเองนะคะโอเคสำหรับความรักของคนโสดค่ะ คนโสดเด่นมากเรื่องคนใหม่ที่จะเข้ามานะคะมีคนแนะนำใครบางคนเข้ามาให้รู้จักนะคนธาตุไฟเด่นจังเลยนะธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนูเข้ามาถูกอกถูกใจนะคะมากับ The Sun นะมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะกับคนใหม่ๆที่เข้ามาใครที่รออยู่นะเราเอ๊ะไม่มีใครเข้ามาสักทีเดือนนี้จะมีคนเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็เข้ามาแล้วก็มีโอกาสพัฒนาด้วยก็ดูดีไปอีกนะส่วนคนที่นะคะ คนที่เป็นคนไกลนะคะคนไกลถ้ามีการคุยกับคนไกลน่ะหรือว่าคุยกันแล้วมีเกณฑ์ที่มันอยู่แบบมีเหตุให้ต้องไกลกันอะไรกันอย่างเงี้ยก็จะมีความหึงหวงหรือมีความหนักใจลำบากใจหรือรู้สึกสั่นคลอนในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนที่คุยอยู่ด้วยก็ได้เนาะอาจมีความจุกจิกจับผิดกันเยอะขึ้นมากขึ้นอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันแต่ที่เด่นชัดเลยนะคะชาวราศีตุลเดือนนี้จะมีคนที่นะคะอยู่เคียงข้างนะอาจจะเป็นที่ปรึกษากันคุยกันนะคะเป็นเพื่อนกันนะไม่มีเหงานะคะในเดือนนี้ค่ะส่วนในเดือนนี้นะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่แล้วขึ้นไพ่ The Death ต้องระวังนิดนึงนะคะสิบดาบปักหลังมากับสามเหรียญหมายถึงคุณมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับคนรักเกี่ยวกับบุคคลที่สามที่อาจเป็นเพศที่สามหรือว่าคนที่เป็นไม่นะคะอาจจะทำให้คุณมีปัญหาคิดมากกังวลใจหรือมีปัญหาใดๆที่คุณควรจะเคลียร์จัดการแก้ไขให้เรียบร้อยนะมีเรื่องเข้ามาให้หนักใจเกี่ยวกับบุคคลที่สามนะต้องระวังหรืออาจเป็นความหึงหวงก็เป็นได้นะคะช่วงนี้เหมือนกับว่าคุณจะ control ในเรื่องของคนรักไม่ได้สักเท่าไหร่สำหรับใครที่มีปัญหากับคนรักเนี่ยคุณยังเหนี่ยวรั้งหรือยังดึงเขาไว้ได้นะถ้ารู้สึกว่าเอ้ยมันรุนแรงถึงขั้นจะแบบจะเลิกลาจะห่างจะแยกกันน่ะคุณแค่รั้งเขาไว้นะคะคุณอาจจะ control เขาไม่ได้แต่คุณเหนี่ยวรั้งหรือดึงเขาไว้ได้คุณจะกลับมาคืนดีกัน ยังมีความผูกพันหรือยังกลับมาได้อยู่สำหรับคู่ที่มีปัญหานะเพราะฉะนั้นมีปัญหาใดๆเคลียร์ค่ะยังกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะโอเคสำหรับเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพของคุณในช่วงนี้ สุขภาพก็อาจจะช่วงนี้อยากให้นะคะหันมาออกกำลังกายหรือว่าดูแลตัวเองให้มากขึ้นหน่อยนะเรื่องอาหารการกินนะคะเรื่องของการออกกำลังกายสำคัญมากๆที่จะทำให้คุณเหมือนกับว่าสุขภาพแข็งแรงขึ้นดีขึ้นเพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องพบคุณหมอนี่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าดูแลตัวเองให้ดีคุณอาจจะไม่ต้องพบแพทย์หรือไม่ต้องเจ็บป่วยนะคะแต่การพบคุณหมออาจจะเป็นการ check up ก็ได้นะตรวจสุขภาพอะไรประมาณนี้นะคะก็ได้เช่นกันโอเคไพ่อยากแนะนำอยากบอกอยากเตือนอะไรชาว ตุลนะคะ ช่วงเดือนนี้เนาะมันเหมือนกับว่านะทั้ง Hanged Man แล้วก็ The Moon เลยมีเรื่องอะไรเข้ามาให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งเศร้าใจเสียใจมาตั้งแต่เดือนก่อนแล้วก็ได้นะคะมันเป็นเรื่อง ใด <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกัน ความนอยนะคะตรงนี้เกิดขึ้นจากนะคะอะไรได้บ้างอ่ามันเป็นเรื่องเก่าๆจริงๆอ่ะอาจจะหมายถึงว่าเดือนนี้ เรื่องเก่าๆมันย้อนกลับมาให้คุณเศร้ามันย้อนกลับมาให้คุณรู้สึกแย่อีกครั้งหนึ่งก็ได้สำหรับบางท่านบางคนคุณอาจจะนอยหรือรู้สึกแย่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่คุณได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือคุณต้องถูกตัดทอนหรือว่าต้องแบ่งจ่ายอะไรออกไปคือได้ไม่เต็มหรือว่ามีเรื่องให้ต้องจ่ายเงินก็เป็นได้นะคะมันทำให้คุณแอบเครียดเครียดอยู่เหมือนกันแต่อาจจะเป็นอย่างที่บอกค่าใช้จ่ายเก่าๆหรือแม้แต่ปัญหาใดๆก็ตามที่เป็นเรื่องเก่าๆที่มันกลับมาเป็นปัญหาอีกครั้งหนึ่งหรือเป็นต่อเนื่องมาก็ได้นะคะเรื่องที่ไพ่อยากจะสรุปเพิ่มเติมให้กับคุณคุณนะ ช่วงนี้เขาก็บอกว่าคิดนะคะสิ่งที่คิดสิ่งที่อยากได้สิ่งที่อยากทำอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเลยอ่ะไม่ต้องรีบนะนะคะเป็นไพ่ที่รอก่อนรอให้เราพร้อมจริงๆก่อนนะคะถึงจะโอเคนะไม่งั้นคุณจะเกิดภาระหนี้สินจากความอยากได้อยากมีก็เป็นได้มากๆเดือนนี้มันจะมีความอยากได้อยากทำหรือมีโปรเจกต์อะไรที่มันจะต้องใช้เงินนะแต่มันจะกลายเป็นการก่อหนี้ซะมากกว่าเพราะฉะนั้นอยากให้รอในเวลาที่คุณพร้อมจริงๆแล้วค่อยทำเนี่ยมีแต่ไพ่การรอคอยนะคะใครที่จะเริ่มต้นธุรกิจอย่างเงี้ยถ้ายังไม่พร้อมจริงๆอ่ะให้รอก่อนยังไงมันก็ได้เกิดได้ทำนะคะแต่เพียงแต่สถานการณ์มันยังอาจจะไม่เอื้อมหน่วยคุณสักเท่าไหร่รอให้ผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยังดูไม่เป็นใจนะคะแล้วคุณจะเริ่มต้นเริ่มทำแล้วมันจะดีและจะมีคนที่เข้ามาช่วยนะคะในเรื่องของสิ่งที่คุณคาดคิดด้วยก็เป็นได้ ค่ะโอเคเรื่องของการทำบุญกันบ้างนะคะควรทำบุญอะไรด้านไหนนะช่วยส่งเสริมให้กับคุณจริงๆก็เน้นให้ทำบุญนะคะ หนึ่งเลยทำบุญกับคนในครอบครัวได้นะคะหรือว่าทำบุญกับเด็กนะคะคนในครอบครัวต้องเป็นคนที่ต่างวัยกันมากๆคือคนที่เด็กเล็กๆกว่าเราหรือคนที่เป็นผู้ใหญ่มากๆกับเราการทำบุญกับคนในครอบครัวคือก็ดูแลใจใส่นะเออ กินอิ่มนะคะทำให้เขามีความสุข happy เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งแล้วนะการไม่พูดถึงใครไม่ดุไม่ว่าอาจจะแบบงดปิดวาจา นะคะเอออะไรประมาณนี้ก็ได้การให้อภัยนะคะได้หมดเลยนะแต่ก็เน้นว่าอาจจะเป็นคนที่ต่างวัยกันหน่อยก็จะดีมากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีตุลค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่รับฟังคลิปนี้นะคะอย่าลืมนะคะอยากดูดวงแบบเจาะลึกก็ add ไลน์มาทักมานะคะคุยกันนะคะในปัญหาที่คุณอยากรู้เรื่องใดก็ได้ถามถึงใครก็ได้ไพ่ช่วยแนะนำให้กับคุณได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับกุ้งแช่นะคะ อย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะก็จะมีคลิปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย